บอลผ่านบอลมาเข้ามือครับ เล่นเร็วมาที่ เล่นบอลเอ้า ฟาวอีกแล้วครับ สลิน สลินยิงลูกนี้ไม่ผ่านพันนัดกองหลังตัวเก่า กัดไม่ได้เป็นลูกคอร์เนอร์ ชินวัตร ชิปเบาๆเอ้าบอลหลุดมาหมดสกัดไม่ได้ บอลอยู่ที่กิตดามงเช็ดต่อให้สมสวัสดิ์ สมสวัสดิ์ไปวิ่งขโมยบอลมาได้ให้กิตดากิตดาเตะอัดเข้าทางมหาชัยมหาชัยเล่นบอล มหาชัยโดนทำฟาวล์ ดันขึ้นครับ ดันขึ้น พันนัด ตั้งป้อมพันนัดดูเพื่อนจะชิปให้ใคร พนัดชิปทางปีกขวาบอลหลุดวินศักดิ์มงไม่ได้ เข้าทางสาครวรงค์จ่ายต่อให้ชินวัตรชินวัตรจิ้มต่อให้วิรศักดิ์ วิรศักดิ์ได้บอลดึงบอลรอจังหวะเพื่อนขึ้นนิดนึงวิรศักดิ์จ่ายให้ชินวัตรชินวัตรชิงต่อลูกนี้ซัดลงมา ไม่ทันครับ นัทดาเคลียร์บอลออกก่อนได้ เป็นลูกคอร์เนอร์อีกครั้งหนึ่ง พันสวตดอนอัดฉีดลูกละหนึ่งร้อยบาทโซนสอง บอลหลุดมาหมดเข้าทางกินยา กินยาเตะขึ้นมา บอลออกเป็นลูกทุ่มของโซนสอง ทุ่มยาวมาไม่ผ่านอัศดาวุฒิ อัศวิน ทุ่ม ยกขา โซนสามจะได้ทุ่ม ยังศูนย์ศูนย์นะครับยังไม่มีใครเที่ยงทำ เตะโด่งขึ้นมาทรงสวัสดิ์ขวางบอลได้เตะบอลต่อมาให้เข้าทางสุทินสุทินเปิดบอลต่อมา ลูกนี้วิรศักดิ์จิ้มบอลไปได้วิรศักดิ์ลากเลื้อยวิรศักดิ์ขวางบอลวิรศักดิ์ กรรมการชี้ไปที่มุมตรงอีกแล้ว วิรศักดิ์ตั้งป้อม ปั่นโค้งมามองลูกนี้ครับวันเล่ไม่โดน คืนหลังมาจิ้มบอลออกมาได้ ลูกนี้มีผู้บาดเจ็บนะครับหยุดเกมไว้ก่อน ปะทะกันขอแพทย์สนามทั้งสองทีมครับ แพทย์ประจำทีมทั้งสองทีม มีสเปรย์มีน้ำแข็งมีน้ำ อ่าเจ็บนะครับ เพื่อนกันชนกันเอง ขออนุญาตเปลี่ยนตัวด้วยนะครับ
สกอร์มันเท่าใดแม่ป้า สกอร์มันเท่าใดเดี๋ยวนี้
ทีมงาน
เท่าใดเดี๋ยวนี้
หมายเลขเจ็ดที่ เลือดกำเดาออกออกเลยครับไม่ไหว หมายเลขสิบเก้าลงไปแทนวราวุธ สุวรรณวรายุทธสุวรรณนะครับหมายเลขสิบเก้า ถอดออกมาหมายเลขเจ็ดธนากรดวงกรออกมาครับ อ่า ประชาสัมพันธ์นะครับ ไทยขึ้นแกรนหมัดมวยนะครับวันที่สิบสามเมษายนณ บุญผ้าป่าราชสำราญมีมวยการกุศลนะครับ เปรียบมวยวันที่สิบแปดมีนานะครับที่ โรงเรียน บ้านผ่อนนะครับเปรียบมวยที่สนามมวยบ้านผ่อน วันที่สิบสามเมษายน จะมี การ มวยการกุศลนะครับเปรียบวันที่สิบแปดมีนาชกวันที่สิบสามเมษายนครับชกอยู่ที่ราชสำราญนะครับ นักมวยเสียบไว้ วิรศักดิ์ถึงบอลมาเข้าทางขวัญชัยเตะบล็อก ชลิน เตะด้วยเท้าขวา ผ่านบอลมาอุเทนลงไม่ได้
ขอย่าน <laughs> สิแล่นนี้
ชลินทุ่มไกลมามงเช็ดมาทางเสาสอง สามประตูมาคว้าไว้ได้ สามประตู ตั้งป้อมเตะลงมาให้ธีรพงศ์ บอลออกไปโซนสามได้ทุ่ม มหาชัยได้บอลมหาชัยลากเลื้อย ไม่ผ่าน ถึงบอลมามงเช็ดต่อวิรศักดิ์หมุนบอลมาช่วยวิรศักดิ์มีพื้นที่ วิรศักดิ์จิ้มบอลต่อไม่ผ่านพัฒนา อรุณมีพื้นที่อรุณเลื้อยไปอรุณลากเลื้อยอรุณจ่ายกิจยากิจยาต่อส้นคืนให้อรุณอรุณได้บอลอรุณได้บอลทำไง ไม่ผ่านอัศวินถึงบอลให้พรชัยพรชัยจิ้มบอลต่อให้วิรศักดิ์ วิรศักดิ์มีพื้นที่วิรศักดิ์ช้าจ่ายให้สราวุธ สรายุทธถึงบอลลูกนี้ ขวางบอล
อืม ก็ยันยันย่านลูก <laughs> ขย่านหน้า
ให้ทางโซนสองได้ทุ่ม
ไม่เห็นอย่างอ่ะ เออดีมาก
ชลินยอมทุ่มไกล ทุ่มยาวมามงเช็ดออกมาได้สัญชัยอัศราวุธดีดบอลต่อให้ อรุณอรุณดีดบอลต่อให้ทรงสวัสดิ์ทรงสวัสดิ์มีพื้นที่ดีดบอลต่อลูกนี้ โอ้โหครับ
กูถ่ายน้องกู
ขยับตัวไปก่อนนะครับ
ถ่ายถ่ายถ่ายอะไรกะ
ออฟไซด์
ส่งให้น้องอะนะ
ภาษาอังกฤษ
บอลนั่นเองบอลไปเมืองนอกไปไต้หวันนั่นเอง
เช็คตำแหน่งตัวเองนะครับ
เออ
สุทินเปิดบอลโด่งไปไม่ผ่านนักพัฒน์พันธรัตน์
ว่าเขาเป็นตาเจ็บแท้นะ
มหาชัยไปช่วยเกมรับ โอ้โชนชนครับ
เออ
เบรกเกมก่อนครับ โดนชนเซี่ยวกันนะส้นกัน ในเกม ก็มีเพื่อนนะครับมีพี่มีน้อง เป็นธรรมดา สามัญชน <laughs> อ้าวเกียงไกรวงศิตาเตะโด่งขึ้นมามาให้ทรงสวัสดิ์ บอลเข้าทางสัญชัยสัญชัยตัดบอลลงเอายังทัน ออกพอดี ทุ่มยาวมาระวังครับ จิ้มบอลต่อวิรศักดิ์มีพื้นที่วิรศักดิ์เพสซิ่งจิ้มบอลต่อให้สราวุธสราวุธเบิ้ลบอลต่อไม่ผ่านอุเทนอุเทนเตะบอลต่อหมาใจเล่นบอล ดึงจังหวะปล่อยให้ทันนัทเตะมาให้กฤษดากฤษดาบอลลงไม่ได้ครับ กำลังจะมาเอาบอลลงสวยอยู่ อัศวินทุ่มบอลต่อให้ถาวรไม่ผ่านอัศดาวุธเตะออก กองหลังเยาวชนอนาคตไกล ชินวัตร ทุ่มยาวมาได้มงเช็ด สามตัวมาคว้าไว้ได้ครับ สามตัว จับไปที่ห้องกระโหลกเตะโด่งขึ้นมาชลินไม่พลาดสันใจมงมาให้ กระลุดเบิ้ลมาต่อมาแล้วไปแล้วเชียร์มงติดเครื่อง แต่ยังมีพรชัยพันบุภา กองหลังนั่งเครื่องมาจากไต้หวันมาเตะแมตช์นี้โดยเฉพาะ ทดเวลาบาดเจ็บสองนาทีครับท่าน สองนาทีเท่านั้น ถ้าเสมอก็คงจะตามกติกา ทุ่มยาวมามงเช็ดออกมา เข้าทางวิรศักดิ์วิรศักดิ์เบิ้ลบอลต่อไป จ่ายคืนหลังมา วิรศักดิ์มัตโรจิ้มบอลต่อให้วิรศักดิ์
เดี๋ยวลงนะ
วิรศักดิ์ให้สุจินสุจินเตะโด่งขึ้นมามหาชัยโดดมง คือหลังเอาเตะยืดยังมีแถวสองรัชดา หมาไกลเตะจุดชุดโด่งขึ้นมา บอลเด้งจังหวะหนึ่ง สันชัยเบียดวิรศักดิ์มัตโร มาทางธนมงคล จ่ายกองกลางจิรวัฒน์จิรวัฒน์ชิงบอลต่อให้ปีกสวยงามวิรศักดิ์ได้บอลเคาะขึ้นมาวิรศักดิ์โดนสอย อ่าใบเหลืองครับ Yellow card ใบเหลืองใบที่สอง เป็นเหลืองแดง ห้าสิบบาทนะครับ ครับ จุดนี้ ช่วยกัน บอลไม่อยู่ก็ยิงลูกโทษ วีรศักดิ์ชิปมาเข้าทางมือครับสวนกลับเร็วอย่างเดียว เตะมาให้ วงสวัสดิ์ อ่าลูกนี้สกัด บอลเด้งไหลมาจากบอล วันนี้เข้าทางสัญชัยสัญชัยได้บอลลากบอลขึ้นไป ล็อกกันลูกนี้ไม่เป็นไร ลินคืนให้บอลออก กรรมการเป่าลูกหมดเวลาการแข่งขันนักกีฬาอยู่ในวงกลม คุณเลิศลงไปได้ทีมละสองคน ผู้จัดการทีมกับคุณเลิศลงไปได้ ทีมละสองคน นักกีฬาอยู่ในสนามเท่านั้น อ่า
เอาใส่ติดจุดโทษอยู่อ่ะ
แล้วก็ กรรมการจะเสี่ยงทายว่าจะยิงตัดสินว่าจะยิงด้านไหน ที่จะเกิดความยุติธรรม ไม่ใกล้กองเชียร์ไม่อะไรก็แล้วแต่ ผู้จัดการทีม ก็ลงไปนะครับ หาห้าทหารเสือ ที่จะสังหารจุดโทษ เพื่อเข้าสู่รอบชิง ตอนนี้กลับมาเท่ากันแล้วครับ ในเกมจะเล่นดีขนาดไหนก็แล้วแต่ แต่ตอนนี้กลับมาเสมอกันต้องดวลจุดโทษกันเท่านั้น อ่า
อือฮึ
หายไปหายไผเบิ่ง
ไอบอล
กรรมการชี้ไปที่ประตูทางด้านทิศตะวันออก ยิงจุดโทษนะครับ ผลการเสี่ยงทาย นักกีฬาอยู่ในสนามกินน้ำกินท่านะครับ ดูแลกัน วิ่งมาสองชั่วโมงแล้วนับตั้งแต่เมื่อวาน ยังแข็งแรง นี่แหละคือพลังที่สำคัญของชาตินะครับ เยาวชน ตลอดจนพ่อบ้าน ยี่สิบสามสิบปีก็ถือว่าเป็นอะไรวัยกำลังสร้าง ลูกหลานโซนสามอย่าลงไปลูก อ่า ไปได้เฉพาะผู้จัดการทีม และคุณเลิศหนึ่งคน ยิงลูกนี้เป็นประตูครับ เข้าไปครับลูกแรก ประตูหลงผิดทาง โซนสามส่งกฤษดาวงคำเหลา ลงไปสังหารเป็นคนแรกหมายเลขสิบหก หนุ่มอาร์ต ยิงลูกนี้เด็ดขาดครับ ประตูเดาทางถูกนะแต่ไปไม่ทันลูก อ่าหนึ่งเท่ากัน สกอร์บอร์ดก็เปลี่ยนทันที คนที่สองของโซนสองส่งชลินลัทโล นมโก นี่ก็เพิ่งกลับมาจากไต้หวันหมาดๆมาเตะแมตช์นี้โดยเฉพาะ อ้าวครับ ไม่เข้าครับโอ้โห มหาชัยชาชุมพร ท่าซุปเปอร์แมนเลยนะครับ โรนัลโดใช่ไหม กองหน้านะโรนัลโด อ่า เอาละครับ ได้เปรียบแล้วครับโซนสาม อยู่ที่ ธีรพงษ์เจือจันทร์หนุ่มปอซิ่ง เพิ่งได้เมียหมาดๆ หนุ่มปอ ยิงลูกนี้โอ้โห โอ้ ขัดรองเท้าใหม่นะครับรองเท้าใหม่ยิงลูกแรก เออ ไม่เหลือ เสียสามสิบบาทโดยใช่เหตุเพราะรองเท้าคู่เดียวนะครับ <laughs> รักษาได้ทุกโรค เอาละครับนำสองหนึ่งครับโซนสาม สุทินบุรีวงศ์ ยิงลูกนี้เด็ดขาดมากครับ อ่า ทรงสวัสดิ์วงคำเหลา หนุ่มไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย <laughs> มีเพื่อนแซวด้วยนะครับ หมายเลขสามครับ ยิงด้วยเท้าขวา หนุ่มไฟฟ้ายิงเต็มข้อครับโอ้โห ไม่ทำให้ผิดหวังครับนำสามประตูต่อสองครับตอนนี้โซนสาม หมายเลขเก้า สุรวุฒิศรีจันดี จับตาดีครับอย่ากระพริบตา ยิงลูกนี้โอ้โหครับเดาทางถูกแล้วแต่บอลมันเลียดนะครับ คนที่สี่ ส่งพันนัทจาบุญกองหลังตัวเก๋าสลาตันอิโปโบวิช อิบาวิทโบวิช ยิงลูกนี้เป็นประตูครับโอ้โหขอบคุณพระเจ้าด้วย เอาละครับ คนสุดท้ายต้องเข้าสถานเดียวคนที่ห้า ของ โซนสอง ยิงโดยหมายเลข สิบห้าวีรศักดิ์รัตโล เดียงลูกนี้เข้าไปครับ และคนสุดท้ายมหาชัยชาชุมพรผู้รักษาประตูจะทำหน้าที่สังหารครับ ถ้าเข้าก็ปิดแมตช์นะครับ ปิดเกม คนที่ห้า ในเกมก็มงทำประตูมาแล้วครับ เดียวประตูครับโอ้ จบเกมครับผลการดวลจุดโทษ โซนสามก็ชนะโซนสองไปด้วยประตูรวมห้าประตูต่อสี่นะครับ ห้าประตูต่อสี่ สมศักดิ์ศรีครับนักกีฬาสองทีมเข้าแถวกลางสนามเคารพท่านประธานและขอบคุณท่านผู้ชมครับ ขอเสียงตบมือเป็นใจนักกีฬาสองทีมด้วยครับโซนสามก็ทะลุเข้ารอบชิงชนะเลิศครับท่านพระผู้ใหญ่เติมศักดิ์แสวงวงศ์